อยู่เฉยๆเดี๋ยวดูที่มันจะทำอะไร มันก็งงว่ากาฟิลมุดลงไปอยู่ตรงนั้น มันก็อยากจะไปอยู่กับกาฟิลด้วย มันก็ขยับเข้ามาหากาฟิลอะ มันจะลงไปอยู่ในในหลุมกับกาฟิลด้วย อืมอืม มันจะขยับเข้าไปหากาฟิล <laughs> แล้วเข้าแล้ว
ตลก
มันก็อยากเล่นกับกาฟิลไง
มันมันชอบเด็กนะ
มันชอบเล่น
แต่แต่เด็กบางคนก็ไม่เอามันไม่ไม่
มันก็ไม่เอา
ตอนต้นฟิวไปกลัวเหรอ
อืมต้องไม่กลัวมัน
ต้องไม่กลัวมันแต่ว่าอย่าไปเผลอ
มันมุดเข้าไปอยู่ในนู้นแล้วเอ๊ะออกมาจ้าเอ๋
จับ ทุบ
จ้าเอ๋
คือ คือก็ไม่จับนะมันแยบแยบแยบ
เอ้ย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 
แล้วทนหน่อยแล้วก็พูดเขาดีๆเจ็บเจ็บไม่เอาปล่อยปล่อยนะมันก็
จ้าเอ๋ มันไปหาอะไร
แต่ก็ฟิวคนจักรจี้เลย
อืม อืม หาอะไร ไปหาอะไร ฮะ
สบายมากเลยตรงนี้
ลิโลหาอะไร หาอะไรอ่ะ
ฮีโร่อะไรมึงมาใส่ดูดิอะ
<laughs>
สบาย
มันอยากให้กาฟิลเปิดเพลง
เปิดเพลงนะ เด็กน่ารัก
กาฟิลมันจักรจีอ่ะมันเกาะหัวขำเลย
ไม่ใช่
<laughs>